แนะนำโปรแกรมหุ้น AI ของเราเพื่อ short หรือขายหุ้น ก่อนเข้าตลาดหุ้นปิดวันนี้ แนะนำโปรแกรมหุ้น AI ของเราเพื่อซื้อหุ้น ก่อนตลาดหุ้นปิดวันนี้ ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันชื่อฮันมายุงวุก ผู้ดูแล BuyShortNow com L จากประสบการณ์อันยาวนานในการพัฒนาไอทีที่บริษัทชั้นนำในเกาหลี ยุโรปและสหรัฐอเมริกา เรายินดีที่จะนำเสนอการพัฒนาของโปรแกรมทำนายการเคลื่อนไหวของราคาหุ้น ผ่านการทำงานหนักและความพยายามของพนักงานพัฒนา AI เป็นเวลา 3 ปี การทดสอบมากมายและการวิเคราะห์ผลลัพธ์ ฉันได้รับความมั่นใจในผลลัพธ์ของโปรแกรม ดังนั้นเราจึงตัดสินใจที่จะให้การคาดการณ์หุ้นรายวันของโปรแกรมหุ้น AI ของเราแก่ผู้คนจำนวนมาก เรามั่นใจว่าเมื่อเวลาผ่านไปคุณจะได้รับความมั่นใจมากขึ้นในผลลัพธ์ของหุ้นของเรา โปรแกรมทำนาย เมื่อสมองของมนุษย์ตัดสินว่าราคาหุ้นจะขึ้นหรือลงในวันพรุ่งนี้ เป็นการยากที่จะวิเคราะห์กรณีจำนวนมากในเวลาที่จำกัด อย่างไรก็ตามโปรแกรมหุ้น AI ที่ใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์จะวิเคราะห์คดีหลายพันรายการอย่างรวดเร็ว เวลาที่จะกำหนดไม่ว่าพรุ่งนี้หุ้นจะขึ้นหรือลง แต่เป็นไปไม่ได้ที่จะทำนายหุ้นอย่างแม่นยำเสมอแม้ว่าจะใช้โปรแกรมหุ้น AI ก็ตาม อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นไม่กี่เดือน หากคุณลงทุนตามที่โปรแกรม AI คาดการไว้ มันจะถูกเปิดเผยว่าคุณจะทำกำไรได้เท่าไหร่ และศรัทธาของคุณในโปรแกรมหุ้น AI จะสร้างขึ้น เราเลือกบริษัทไม่กี่แห่งในประเทศของคุณเพื่อแจ้งข่าวหุ้นล่าสุดและเลือกว่าจะให้หรือไม่ ซื้อหรือย่อหุ้นของพวกเขาก่อนตลาดหุ้นปิดทุกวัน short เป็นทางเลือกการลงทุนทำกำไรเมื่อราคาหุ้นตกต่ำ ไม่มีตัวเลือกสั้นในบางประเทศในเอเชีย ในกรณีนี้คุณสามารถขายแทนการสั้นได้ อย่างไรก็ตามการออกอากาศนี้เป็นเพียงคำแนะนำจากโปรแกรมหุ้น AI เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนเท่านั้น โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน บริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัด มหาชน BDMS BK บริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัด มหาชน คือผู้ให้บริการด้านสุขภาพชั้นนำของประเทศไทย BDMS BK เติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา และปัจจุบันบริษัทเป็นหนึ่งในผู้ให้บริการด้านการดูแลสุขภาพที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ BDMS BK ดำเนินธุรกิจเครือข่ายโรงพยาบาล คลินิก และสถานพยาบาลอื่นๆ ทั่วประเทศไทย บริษัทกำลังขยายไปยังประเทศอื่นๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และขณะนี้ BDMS BK มีการดำเนินงานในประเทศกัมพูชา ลาว เมียนมา และเวียดนาม BDMS BK เป็นบริษัทที่มีการบริหารจัดการอย่างดีและมีประวัติการเติบโตที่แข็งแกร่ง บริษัทอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่จะได้รับประโยชน์จากความต้องการบริการด้านสุขภาพที่เพิ่มขึ้นในประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอว่าเป็นราคาขายหรือราคา short ของคุณ เราจะจัดทำรายงานผลกำไรทุกๆเดือนโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ AI ของเราทุกวัน บริษัท เซ็นทรัล รีเทล คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน บริษัท เซ็นทรัล รีเทล คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน คือผู้ค้าปลีกชั้นนำในประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บริษัทดำเนินธุรกิจเครือข่ายไฮเปอร์มาร์เก็ต ซูเปอร์มาร์เก็ตร้านสะดวกซื้อและรูปแบบการค้าปลีกอื่นๆ CRC BK กำลังขยายไปยังประเทศอื่นๆในเอเชีย เช่น เวียดนามและจีน บริษัทอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่จะได้รับประโยชน์จากความต้องการผลิตภัณฑ์และบริการค้าปลีกที่เพิ่มขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ CRC BK มีประวัติการเติบโตและความสามารถในการทำกำไรที่แข็งแกร่ง บริษัทมีการบริหารจัดการที่ดีและมีฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่ง โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอว่าเป็นราคาขายหรือราคา short ของคุณ เราจะจัดทำรายงานผลกำไรทุกๆเดือนโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ AI ของเราทุกวัน บริษัท แอสเซท เวิลด์ คอร์ป จำกัด มหาชน บริษัท แอสเซท เวิลด์ คอร์ป จำกัด มหาชน คือผู้พัฒนาและดำเนินการอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำของประเทศไทย บริษัทเป็นเจ้าของและดำเนินการอาคารสำนักงาน ห้างสรรพสินค้าโรงแรมและทรัพย์สินเชิงพาณิชย์อื่นๆ AWC BK กำลังขยายไปยังประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่น เวียดนามและเมียนมา บริษัทอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่จะได้รับประโยชน์จากความต้องการอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ที่เพิ่มขึ้นในประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ AWC BK มีประวัติการเติบโตและความสามารถในการทำกำไรที่แข็งแกร่ง บริษัทมีการบริหารจัดการที่ดีและมีฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่ง โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอว่าเป็นราคาขายหรือราคา short ของคุณ เราจะจัดทำรายงานผลกำไรทุกๆเดือนโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ AI ของเราทุกวัน